ลาลาลา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้ำชุมชนเก่าจังหวัดจันทบุรีนะคะ แต่ในอดีตเขาน่าจะเรียกว่าจันทบูรนะคะ แล้วก็เป็นตลาดค้าพลอยของคนจันทบุรีนะคะ ตลาดเนี่ยค่ะมีพลอยนะคะ ขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกซื้อเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ถ้าใครรู้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่นิยมของตลาดค้าพลอยนั่นเองค่ะ เราก็ไปเดินชมนะคะ แล้วก็สามารถถ่ายหรืออัดวิดีโอได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสะพานนิรมิตนะคะ บรรยากาศช่วงตอนเย็นๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นท้องฟ้านะคะ สะท้อนกับแสงน้ำนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะ เราก็จะเดินนะคะ ไปที่โบสถ์นั่นเองค่ะ ที่เห็นข้างหน้านะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกโบสถ์หรือโดมนะคะ แต่ถ้าเป็นที่เยอรมันนะคะ ตกแต่งหรือว่าใหญ่ขนาดนี้ก็จะเรียกว่าโดมนั่นเองนะคะ พอดีนะคะเห็นเรือนะคะแล่นผ่านใต้สะพานที่เรายืนนะคะ ก็เลยถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ เป็นบรรยากาศชุมชนที่สวยงามหาดูได้ยากแล้วนะคะ ทุกวันนี้เราก็จะเดินข้ามสะพานนิรมิตนะคะ ไปนั่นเองค่ะ แต่กว่าจะเดินไปได้นะคะ เราก็เก็บภาพบรรยากาศตรงช่วงสะพานนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โบสถ์นะคะ เพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศ ความสวยงามของตัวโบสถ์ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ จะมีคนไทยหรือนักท่องเที่ยวนะคะ มาถ่ายรูปนะคะ เยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าช่วงเย็นๆบรรยากาศก็ดีนะคะ แดดก็ไม่ค่อยมีนะคะ แต่วันที่เรามานะคะ ข้างในก็ปิดนะคะ เพราะว่าน่าจะมีการทำพิธีกรรมนะคะ ด้านในก็เลยปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปข้างในนะคะ ได้แต่เก็บภาพบรรยากาศข้างนอกนั่นเองค่ะ แต่ข้างนอกก็สวยงดงามนะคะ ตกแต่งได้สวยมากๆเลยค่ะ เราก็เดินชมไปรอบๆนะคะ แล้วก็เก็บภาพหรือถ่ายรูปนะคะ เก็บเป็นที่ระลึกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเดินเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ที่ตัวโดมหรือโบสถ์นะคะ เราก็จะเดินย้อนกลับไปที่สะพานนิรมิตนะคะ เพื่อจะไปดื่มน้ำนะคะ หรือนั่งพักกันค่ะ แล้วก็ว่าจะตกเย็นๆนะคะ เราจะไปกันที่ไหนหรือไปนั่งทานข้าวกันที่ไหนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านโบราณนะคะ ที่อยู่ในตลาดนะคะ เราก็ลืมถ่ายนะคะ ที่จริงอ่ะมีแบบบ้านเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตามแต่ยุคสมัยที่เขาก่อสร้างในสมัยนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมหรือร้านอาหารที่พวกเรานั่งดื่มน้ำนะคะ ก็จะติดริมคลองน้ำนะคะ ให้พวกเราได้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ อยากจะบอกว่า ร้านชุมชนตลาดเก่านะคะ มีร้านอาหารเยอะมาก และก็มีร้านคาเฟ่นะคะ หรือเป็นคาเฟ่สไตล์โบราณหรือสไตล์คลาสสิกนะคะ ให้เราได้นั่งดื่มและชมบรรยากาศค่ะ ถ้าใครนะคะชอบที่จะแต่งตัวสไตล์ยุค แปดสิบ หรือ เจ็ดสิบ ปีนะคะ เข้ากับบรรยากาศเลยค่ะ บรรยากาศชิลๆมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขายของชำนะคะ ก็จะมีพวกปลาหมึกแห้งนะคะ หรือของซื้อฝากครอบครัวนะคะ ให้ได้เดินซื้อได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะคะ ที่พวกเราจะเดินย้อนกลับไปค่ะ เพื่อจะไปร้านอาหารที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะคะ คือร้านพิซซ่านั่นเองค่ะ ค่ำแล้วนะคะ อันนี้สะพานเขาก็เริ่มเปิดไฟแล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราคงไม่ได้เห็นไฟที่เขาเปิด ที่โบสถ์ที่เราเห็นข้างหน้านะคะ เราก็ชมท้องฟ้าไปพลางๆค่ะ ท้องฟ้ายามเย็นสวยงามมากๆนะคะ สะท้อนกับแสงน้ำนะคะ ตรงนี้ก็สะพานนิรมิตค่ะ เราจะเดินย้อนกลับไปร้านอาหารนะคะ สากลหรือร้านพิซซ่านั่นเองค่ะ เราก็จะเดินข้ามสะพานนิรมิตไปนะคะ บรรยากาศยามเย็นก็ดีมากๆนะคะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ